จากสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนก็ได้โชว์ความร้อนแรงในการเต้นจนเวทีลุกเป็นไฟส่วนแชมป์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือตูมตามณัฐกรถาวรชาติส่วนผู้ที่ต้องออกจากเวทีเต้นเปลี่ยนชีวิตเป็นคนต่อมานั่นก็คือณัฐชนะกุลแย้มบุภา สัปดาห์นี้ใครจะเป็นแชมป์ประจำบ้านและได้รับเงินรางวัลมูลค่ากว่าล้านบาทไปครอบครองมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปกับพวกเขาเลยค่ะ
Don't you wanna dance? Don't you wanna dance? Don't you wanna dance?
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิตค่ะเราอยู่กันที่ศูนย์การค้าเดอะพาราเดียมประตูน้ำนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะที่เราจะรู้กันว่าใครคือผู้ชนะเลิศใน Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิตการเดินทางของผู้เข้าแข่งขันทั้ง สิบสอง คนเปลี่ยนชีวิตกันมาแต่ละสัปดาห์ไม่ซ้ำกันเลยและในวันนี้เหลือเพียงแค่สามคนสุดท้ายที่เราต้องมาลุ้นกันแล้วค่ะว่าใครกันนะที่จะเป็นผู้ชนะเลิศของเราและแน่นอนค่ะของรางวัลที่เขาจะได้รับจะทำให้เขายิ้มออกอย่างแน่นอนนั่นคือเงินสดหนึ่งล้านบาทจากโยเกิร์ตดัชชี่อัลคาเดทีนรวมทั้งรถยนต์ Toyota Altis รุ่น หนึ่งจุดแปด G Navi อีกหนึ่งคันมูลค่าร่วมหนึ่งล้านบาทค่ะแน่นอนนะคะทั้งสามคนนี้เรายังตัดสินกันไม่ได้หรอกค่ะต้องให้เขามาเต้นอยู่บนเวทีนี้ต้องให้เขาชั่งน้ำหนักตัวซะก่อนแต่แน่นอนนะคะว่าเกณฑ์การตัดสินในวันนี้ค่ะทั้งสามคนจะได้เต้นคนละสองเพลงค่ะเพลงแรกจะเป็นเพลงโจทย์บังคับส่วนเพลงที่สองจะเป็นเพลงที่เขาเลือกเอาเองตามที่เขาถนัดเต้นถึงสองเพลงเราจะให้คะแนนกันอย่างไรแน่นอนค่ะเมื่อให้คะแนนเพลงแรกให้คะแนนเพลงที่สองแล้วนำมาหารสองก็จะเป็นคะแนนการเต้นของเขานั่นเองค่ะถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับคณะกรรมการของเราค่ะยายาหญิงเอกกี้และตุ้ย Kiatkamol ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยตายแล้ววันนี้พวกคุณมากันแบบเคร่งขรึมนะคะไม่มีขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ดึงดังดึงอะไรอย่างนี้ไม่มีเหรอคะ
เพราะเครียดค่ะ
อ๋อวันนี้เครียด
วันนี้จะทำเป็นเล่นไม่ได้เลย
วันนี้ ทำไปเล่นไม่ได้เลย
ครับวันนี้ต้องจริงจังครับ
วันนี้ถามหน่อยคุณอยู่กับเรามาตลอด สิบเอ็ด สัปดาห์นะคะคุณเห็นถึงความเปลี่ยนไปในชีวิตของพวกเขายังไงบ้างคะ
เปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ
เยอะเยอะมาก
รูปร่างที่ดีขึ้นเนาะ
อ่า
อ่า
ความมุ่งมั่นความพยายาม
ความตั้งใจพัฒนาการ
ดูสิคะเพียงแค่ สิบเอ็ด สัปดาห์ชีวิตพวกเขาเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้กันเลยทีเดียวถึงแม้ว่าจะเหลือผู้เข้าแข่งขันที่ชิงชนะเลิศอีกเพียงแค่สามคนเท่านั้น แล้วอีกเก้าคนล่ะเขาจะไม่มาเชียร์เพื่อนเขาทีเดียวเหรอตอนนี้พบกับผู้เข้าแข่งขันอีกเก้าคนของเราถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับเขาค่ะ
บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร มองอยู่นานก็ดูเข้าทีพอเห็นความหล่อเหมือนกัน แต่มองนานๆแล้วก็ชักจะหวั่นก็เริ่มจะเห็นไขมัน ดูอีกทีแท้ดีไม่เบากระเป๋าคงหนักเหมือนกัน แต่ตอนทำตาซึ้งมันมูชวนฝันยิ่งดูยิ่งค้ำกลิ้งเลย บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร ใจเธอดีชอบชอบจังเลยไม่เคยไม่เคยพบใคร มาคอยเอาใจให้ดอกไม้เป็นเข่งร้องเพลงให้ฟังทุกวัน อยากจะเอาหัวใจให้ไปก็ชอบใจเหมือนกัน แต่ควงกันเดินแล้วต้องคิดอีกนานเดี๋ยวโดนเพื่อนล้อแย่เลย อ้วนเอาไว้ใคร อ้วนไม่เพื่ออะไร บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร เอาเท่าไร ไม่อ้วนเอาเท่าไร
สุดยอด โอ้โห ดิฉันและคณะกรรมการคิดถึงพวกคุณมากค่ะ โอ้โห ห่างหายกันไปแต่ขอโทษนะคะ สเต็ปคุณยังเป๊ะอยู่ เฮ้ย แต่นัดแบบว่า คุณเหมือนไม่ คุณไม่อ้วนอีกแล้วอะ
ไม่อ้วนแล้วเนอะ
คุณไม่ใช่คนอ้วนอีกต่อไปแล้วอะ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์คุณก็ยังดูแลตัวเองไหมนะ
ก็ดูแลครับตอนนี้ควบคุมอาหารอยู่ครับผมเหมือนอยู่ในบ้านทุกอย่างครับทานผักแล้วก็รับประทานของที่มีประโยชน์ครับผมกินเป็นพวกของต้มมากกว่าครับถ้าเกิดว่าเราหิวจริงๆนะครับ
เออ เนาะ เออ เออ เราจะไม่กลับไปเหมือนเดิมอีกแล้วนะ
ไม่มีทางครับผม
ในวันนี้ขอบคุณมากทั้ง เก้า คนมาให้กำลังใจเพื่อน แล้วก็เต้นเปิดโชว์ของเราในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เก้า คนค่ะ เอาล่ะ ในวันนี้เราจะรู้กันแล้วว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์เหลือกันอยู่ สาม คนแล้ว ชีวิตเขาเป็นยังไงกันบ้าง เชิญชม วี ที อาร์ เลยค่ะ ถึงแม้อุณหภูมิภายนอกจะร้อนอบอ้าวเพียงใด แต่เชื่อว่าบนเวที Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิต ร้อนจนฟลอร์ลุกเป็นไฟยิ่งกว่า เพราะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของการแข่งขัน ซึ่งผู้เข้าแข่งขันทั้ง สาม คนยังคงตั้งใจควบคุมอาหาร และมุ่งมั่นลดน้ำหนักอย่างเต็มที่ ที่สำคัญน้องๆจะต้องไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เพื่อตรวจเช็คความพร้อมก่อนขึ้นเวทีในรอบชิงชนะเลิศ
โครงการลดน้ำหนักเขาให้กันหกเดือนนะฮะแล้วก็ตั้งเป้าลดกันประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้สามเดือนลด เทียบแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัพ นะฮะ ถือว่าไม่เคยเห็นมาก่อนอะความดันหายนะฮะไขมันลงสู่ปกติหมดเบาหวานแฝงก็หายไปเลยคือผลตรวจเลือดเนี่ยน่าทึ่งมากที่ผิดปกติกลับเป็นปกติหมดทุกคนการลดน้ำหนักเนี่ยโรคหายหมดเลยซึ่งเขาทุกคนก็บอกเขาจะทำต่อไปนะเพราะฉะนั้นถ้ามีรายการนี้ต่อเนี่ยมันจะได้เปิดให้คนอื่นลองเข้ามาแล้วก็จะได้ลองทำการเปลี่ยนชีวิตของเรานะฮะ ไม่มีอะไรยากหรอกเปลี่ยนที่ใจตัวเองนั่นแหละ
ทางรายการได้ให้ของขวัญสุดพิเศษกับผู้เข้าแข่งขัน นั่นก็คือให้พวกเขาได้กลับบ้านเพื่อเพิ่มพลังใจสำหรับการแข่งขันครั้งสุดท้ายของชีวิต
รักใคร ไม่ได้กลับบ้านนาน เออร้องไห้ทำไมอ่ะ
หลังจากผู้เข้าแข่งขันทั้ง สาม คน โจโจ้ เบลเยียม และตูมตาม ได้รับกำลังใจอย่างเต็มเปี่ยมจากคนที่รักแล้ว ผู้เข้าแข่งขันยังต้องกลับมาเปลี่ยนชีวิตฝึกฝนการเต้นอย่างหนักหน่วง ถึงแม้การแข่งขันในรายการนี้จะมีทั้งหยาดเหงื่อหยดน้ำตา แต่มิตรภาพและความทรงจำอันหอมหวานในบ้านหลังนี้ ยังคงตราตรึงอยู่ในใจไปนานแสนนาน
มานั่งทำความสะอาดกันอยู่สามคนช่วยเลือกปะเนี่ย
เพราะแกเหงื่อโซกขนาดนี้ลุกขึ้นมาเลย แกทำให้โซฟาฉันเหม็นนะเนี่ย
ไม่เหม็นหรอก
ดมดูสิ
กลิ่นเหงื่อพี่ได้แหละพี่โจ พี่ทำอะไร มันฉีดผ้าได้ด้วยเหรอ
แน่นอน
เออดีขึ้นเลยอ่ะ เลิศเนาะพี่พี่โจพี่โจไม่ต้องอาบน้ำอ่ะ จ้าหนู
และโจทย์การเต้นเปลี่ยนชีวิตครั้งสำคัญในครั้งนี้มี สอง โจทย์ด้วยกัน โจทย์แรกเป็นโจทย์จากทางรายการ เป็นผู้กำหนดให้นั่นก็คือ โจทย์การเต้น mapping และอีกโจทย์ทางรายการได้เปิดโอกาสให้ผู้เข้าแข่งขันได้มีสิทธิ์เลือกเพลงอย่างที่ตัวเองชอบ และเชื่อว่าเพลงที่พวกเขาเลือกนั้นจะเปลี่ยนชีวิตตัวพวกเขาได้อย่างแท้จริง โจทย์การเต้นครั้งนี้จะทำให้ใครเป็นผู้ชนะเลิศ มาร่วมลุ้นครั้งสุดท้ายใน Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิต สัปดาห์สุดท้ายมันโหดจริง ๆ เมื่อสักครู่โจทย์ได้บอกไปแล้วนะคะ การเต้น mapping คืออะไรต้องให้ถามผู้เชี่ยวชาญอย่างยาหญิงและช่วยอธิบายหน่อย
Mapping เป็นการเต้นกับคอมพิวเตอร์กราฟิกนะคะ จะต่างจาก
ค่ะ
แอล อี ดี นิดนึง เพราะว่า แอล อี ดี จะมีแค่ข้างหลัง Mapping เนี่ยเราจะมาทั้งหมด
อ่า
เราจะเห็นตั้งแต่ตั้งแต่พื้นขึ้นมาเลย ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญของการเต้น
อ่า
Mapping เนี่ยก็คือเต้นเราก็ต้องจำให้ได้ imagination ให้ได้ อย่างสมมติว่าคอมพิวเตอร์กราฟิกข้างหลังเนี่ยอาจจะเป็นรูปหัวใจรูปดาว
อ่า
คือเราต้องคิดให้ได้เพราะเราจะไม่เห็นอะไรเลย เพราะเราเต้นอยู่ข้างหน้าค่ะ ดังนั้นเนี่ย
อ่า
imagination สำคัญ จินตนาการสำคัญ
เออ
ความเป๊ะสำคัญ
เพราะฉะนั้นการเต้นแบบนี้ก็คืออย่างที่ยาหญิงบอกนั่นเอง
ใช่ค่ะ
รอต่อไปไม่ได้แล้วคุณผู้ชมค่ะ เวทีนี้จะต้องลุกเป็นไฟ ถ้าคุณผู้ชมอยากเจอเขาแล้ว แต่ไม่ทราบว่ากองเชียร์ในห้องส่ง อยากเจอพวกเขาทั้งสามคนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว พบกับเบลเยียมโจโจ้ตุ้มตาม